ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นี่นะคะเพื่อนๆนะคะเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bai Buriram Channel นะคะ <laughs> วันนี้พามาเลาะสวนอีกแล้วนะคะ ที่นี่ Queen's Park นะคะพี่น้องนะคะเนาะมาชมอ่าบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ความงดงามนะคะมื้อนี้อันเงียบเงียบไหมพี่น้อง วันนี้เงียบจังเลยเพื่อนในสวนนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เราก็เลยจะพามาชมดอกไม้นะคะงามๆนะคะนี่นะคะ ใกล้จะเข้า season ใหม่แล้วนะคะ ใกล้จะเข้า ฤดูสปริงแล้วนะคะ spring season ใกล้จะ มาแล้วนะคะ วันนี้เราพามาชมดอกไม้นะคะ ก่อน ฤดูกาลใหม่จะเข้ามาเยือนนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะกลับภาพให้ดูนะคะ กับบรรยากาศสวยงามนะคะ ที่นี่ Queen's Park นะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะอุ้ยหมาก็เดิน มากับลูกสาวนะคะ พี่น้องเพื่อนพี่บายมากับลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็จะดึงนะคะ จะดึง สายนะคะ ถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ นี่นะคะเพื่อนเนาะดอกไม้งามๆนะคะ นี่นะ uh, beautiful flower around here. This is a Queen's Park นะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่ไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไรเหมือนกันนะคะ พี่น้องนะคะ เราพามาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆกันนี้นะคะ ช่วงแรงๆนะคะ อ่านคำคำแรงลงนะคะนี่นะ แดดอัดสะดงที่นี่ก็คือปืนใหญ่นะคะเพื่อนเนาะเออวันนี้พี่ใบไม่พามาดูปืนใหญ่นะคะ พี่น้อง เราจะพามาชม ดอกไม้นะคะนี่นะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ก็ดอกพันธุ์เดียวกันกับต้นต้นเมื่อกี้นะคะเพื่อนเนาะแต่ว่าเป็นสี อ่าสีม่วงนะคะเนาะ purple นะคะ สีม่วงนะคะ พี่น้องนี่เห็นบ่ งามงามนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤอีกฤดูหนึ่งเนาะเพื่อนๆต้นนี้นกแก้วจะเยอะนะคะ เดี๋ยวก็ นกแก้วจะมาดูดน้ำหวานนะคะ พี่น้องนี่นะ งดงามจริงๆเลยพี่น้องเต็มเลยนะคะ ความสวยงามมากมากนะคะ พี่น้องเอ๋ยโชคดีจังที่ได้อยู่กับ อ่า ประเทศที่มีดอกไม้สวยงามนะคะ มากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเลาะนะคะ กับความสวยงามของต่างแดนนะคะ นี่นะคะอันเพื่อนๆเมื่อกี้พี่ใบก็กลับภาพให้ดูแล้วนะคะว่าความสวยงามที่นี่งดงามจริงๆนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ พอดีพี่ใบมากับตัวเล็กนะคะเพื่อนมันไม่เป็นใจให้ถ่ายคลิปเลยนะคะเพื่อนมันดึงตลอดนะคะ ดึงอัน อันดึงอันซ้ายนะคะ ดึงอันเชือกนะคะ ดึงเชือกเนาะพี่น้อง ก็เลยไม่เป็นใจในการที่จะถ่ายทำคลิปต่างๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆ เราจะพาไปถ่ายทำที่สถานที่ใดนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.